นี่ค่ะลุงจิมมี่มาดูบ้านแม่ผู้ใหญ่นะคะ
มันสัมผัสได้ถึงความภูมิใจความภาคภูมิใจที่เรา
ภูมิใจค่ะลุงจิมมี่
ได้ทำเนี่ย มันเป็น เนาะความภาคภูมิใจที่เรา
ใช่ค่ะ
หามา
อันนี้ก็ได้เดือนละป่องได้นี่
เนาะ เดือนละป่อง
นี่หนูเอามาไว้นะขายเดือนละบาน
เดือนละบาน
ไอ้หน้าต่างก็เก็บไว้เขา
เออ
โน่นเอาไปเก็บไว้อยู่โน่นลุงจิม
นานแล้วนะคะลุงจิมมี่
อะไรนะ
หน้าต่างเอาไปเก็บไว้อยู่โน่น เพิ่งเอาออกมาวันนี้แหละ
เพิ่งออกมาหนูเก็บไว้เลย้นะคะ
โอ คือแม่ผู้ใหญ่ซื้อไว้นานแล้วแต่เพิ่งเอาออกมา
ใช่ค่ะ
ซื้อไว้ เดือนละบานเดือนละบาน
เดือนละบานอันนี้ก็นี่ค่ะแล้วก็เลยมันไม่เหมือนกันนะคะลุงจิมมี่อันนี้สีดำอันนั้นก็สีขาวไม่รู้
เก็บ โอ้สีไม่เหมือนกันอันนี้มันเป็นส่
ใช
ี เขาเรียกว่าสีอะไร
หนูไม่รู้ <laughs> ใช่ค่ะ
อันนั้นมันเป็นสีขาว
มันหมดสต็อกเด้ไปดูวันเดือนใหม่ก็
สีทอง
เพราะว่าเผื่อเราจะได้เงินก็ไปอันสีนี้มันมดเด็ดหนูก็เลยเอาสีขาวมาแทน
ช่างเขาเก่งเลยนี่ ผมดูเลยนี่
เก่งเพราะว่าพื้นมันไม่เท่ากัน
เขาเหลือไว้นี่เพื่อนนี่เขาฉาบนี่ฉาบนี้ก็จะสวยเลยเขาเหลือขอบตัวนี้ไว้
ค่ะ ใช่ค่ะ
เมื่อก่อนผมก็ทำนะ
ลุงจิมมี่ก็ทำเป็นด้วยบอก
บอแบนจ้างเขามาเห็ด ผมนี่จะดูความเรียบร้อยทุกรายละเอียดแต่ว่า
โอ้โห
บ้านหลังนั้นก็ไม่ได้อยู่แล้วหมดตั้งหลายนะ
เก่งอยู่ค่ะช่างเพื่อนก็
หมดเยอะ ผมหมดหลาย สุดท้ายก็มันไม่แน่นอนเนาะ
จ้า
ครอบครัวไม่แน่นอนถ้าเรามีครอบครัวที่น่ารัก รักกันอยู่ก็พยายามครับอย่าให้มันมีรอยร้าว หันหน้าเข้าหากันเนาะ หันหน้าเข้าหากันแล้วคุยกันแล้วถ้ายังไม่โอเคก็ ถอยออกก้าวหนึ่ง แล้วก็เดินเข้าไปหาใหม่อีก
เหรอคะโอ้โห
<laughs> มันลุงพลสอนนะนี่
ลุงพลสอนลุงจิมบ่
ลุงพล แมนสอนมาเมื่อกี้นี่
อืม
กับป้าแตนน่ะนั่งรถด้วยกันมาเมื่อกี้นี่
อือหือ
มีอะไรพิเศษวันนี้บอกว่ามีอะไร
โอ้หนูว่าเราก้อยหอย
มีอะไร ก็ยัง
ไม่ได้ก้อยแล้ว
ยังข้าวหมดข้าวสารหมด
อ๋อข้าวสารหมด
ครับ
วันนี้จะขอลาหยุดหนึ่งวันได้ไหม
ได้ครับ
หยุดไปไหนคะ
โอ้ยผมต้องไปสาสางงานนี่แหล้ว แต่พรุ่งนี้เช้าก็มา
ครับ
แต่ว่าปิ้งไก่มีอยู่หรอวะพี่
นี่ครับ
แต่ว่าข้าวลุงจิมมีอยู่บ่ล่ะ
ไม่คือตอนนี้นั่น
กินมาหรือยัง
กินแล้วนี่ท้องยังเอเล่อยู่เลย
โอ้ดีมากค่ะถ้าไม่กินแล้วละวันใหม่ค่อยกินกันนะคะ
โอ้อยู่ไหมจ๊ะ
อยู่โอ้อยู่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ทำนะแต่เช้า
หืม
ก้อยหอยเนาะ
จ้าพรุ่งนี้ค่อยทำแล้วให้
เห็นโอ้บอกว่ากำลังโทร ป้าซอให้ทำกับข้าวจานให้
อ่า
มารายงานตัวจะกลับ ไปทำธุระ
ครับครับ
ค่ะ
หนึ่งคืนเนาะไม่ใช่หนึ่งวันเนาะ
จ้าหนึ่งคืน
พรุ่งนี้เช้าก็มาเหมือนเดิมมาถึงตอนใส่บาตร
ค่ะ
แต่ไม่รู้บางทีก็ขับมา ถ้าง่วงนอนผู้ใหญ่บ้านบอกว่าให้กินพริก
ใช่ค่ะได้แล้วยังพริก
จะมาขอพริกสัก2 เม็ดได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะเหลือไอ
ได้
พี่ไปเอามาให้ลุงจิมเลยผู้
2 เม็ด
เอาเม็ดใหญ่หรือเม็ดเล็กหรือเม็ดธรรมดา
เม็ดเดียวก็พอละมั้ง
ไม่เอาไปไว้เลยสองบางทีเรากัดแล้วก็ทิ้งเลยค่ะ
ท่านบอกว่าถ้าง่วงนอนให้กัดพริก เพราะว่าตอนผมขับกลับมาเนี่ยผมจะง่วงนอน
ใช่ค่ะ ช่วยได้เยอะนะคะกัดพริกจ้ะ
เหรอ อืม อ่ะ
เอาเม็ดใหญ่ๆเลย
เม็ดใหญ่ๆเลย ก็ประมาณนี้วันนี้แม่ผู้ใหญ่ไม่มีออเดอร์เลยบอก
ออเดิมไม่มีค่ะพรุ่งนี้หนูจะขึ้นเขาได้
ทำไม
ไปทำบุญ
อ๋อที่ว่าไอ
ขนท้ราย
รถ สงน้ำไอ้ไม้เท้า
ไม้เท้าหลวงปู่
อ๋อ <laughs> มาบอกจะแจ้งนี่ผู้ใหญ่บ้านมอบให้แล้วครับสิ่งนี้ครับใช่แล้ว <laughs>
สิ่งนี้
สิ่งนี้
เอาสุกๆนะมันจะไม่เผ็ด
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าถ้าผมง่วงนอนผู้ใหญ่บ้านก็จะจับมากัดเลย
เออกัดนิดนึงพอดีน้ำมัน
อ๋อไม่ต้องเคี้ยวใช่ไหม
แตะลิ้นเฉยๆไม่ต้อง
ไม่ต้องเคี้ยว
โอ้ยผมนึกว่าเคี้ยว
ไปเคี้ยวทั้งเม็ดนะ
โอ้ยมันก็ปาก
เดี๋ยวลุง
ฮะ
มันก็นั่นแหละปากมันจะพองแล้ว
จิมมี่จะร้อนท้องรถแล้ว
โอ
กัดพ้อไอ้พริกมันแตกพอรู้รสชาติว่าเผ็ด
กัดพอรู้ว่ารู้สึกเผ็ดนะมันจะเผ็ดทันทีเลยแหละ
กัดพอรู้สึกเผ็ด
ใช่ค่ะ
โอเคโอเค
มันจะจี๊ดแล้วสว่างเลยแหละ
สว่างจั่วเลยบ่
จั่วเลยไปต่อได้อีกหลายร้อยโล
<laughs> ตอนผมกลับก็จะง่วงนอนนี่ผมกำลังง่วงนะนี่
<laughs>
ครับลองดูสิ
ตอนนี้กำลังง่วง
เพราะว่าลุงจิมมี่กินข้าวมาใช่ไหม
กินข้าวเมื่อกี้กับลุง
ถ้ากินข้าวเราก็จะหลับนะคะ
โอ้
อืม
และตอนกินข้าวผมกินพริกอยู่ทำไมผมไม่หายง่วงอ่ะ
เอามากินกับข้าวดิ
กินกับข้าวมันก็ไม่เผ็ดเท่าไหร่สักค่ะ
<laughs> เอาใส่ถุงให้ผมเนาะ
ครับ
2 เม็ดกี่บาท
เอา ถุงใสเลย ไม่ได้เอาค่ะอันนี้
แถม
โอ้ยคิดเงินน้อย
รถไฟมาเนาะ
มีอะไรให้ขายไหมนี่ มีอะไรขายไหม
อะไรคะ
ตอนนี้ไม่มีบอก
ไม่มี มียุปิ้งไก่แต่ไม่ได้ขายเด้
ไม่ใช่มะขามอะไรก็ไม่มีบอก
ไม่มีครับ
บ่มีค่ะมีแต่มะขามกวนเอาไหมหนูจะฝากลุงจิมมี่ก็ได้
ไม่เอาไม่เอา นี่ได้แล้วครับ <laughs> เดี๋ยว ของฝากจากผู้ใหญ่นิ่มครับนี่
ของฝากก็คือนะคะการง่วงเลยค่ะอันนี้นะ
กันง่วงนอน
ใช่ค่ะการรับ
ได้ยินมาจากไหนใครเป็นคนบอก
ก็ทดลองเองแหละ
ในค่ะ
ทดลองเอง
ไปตลาดทุกวันเดี๋ยวพอดีโอ้มันเป็นยิ่งใช่ง่วงแท้ให้แม่บ้านไปเอาพริกจอดรถเอาไปเอาพริกมาลองดูสิ
แล้วเวลาแบบนี้ถ้าเรามากินอย่างนี้แล้วไอ้พวกเครื่องดื่มชูกำลังอยู่ในเซเว่นก็จะได้ขายบ่
ขายคือเกาเฮาก็อยากกินของเขา
ฮะ
แต่ถ้าง่วงจริงๆอะเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยเอาไม่อยู่เลย
เอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่
ผมลองแล้ว
มันยิ่งเสียสุขภาพเนาะเรายิ่งกินเข้าไปกินเข้าไปมันก็ยิ่งเนาะ
เออ พอดีไป ง่วงจริงๆเลยว่าแม่บ้านผมขับรถไม่เป็นก็ซาวพวงมาลัยมาไม่งั้นลงคลองเลยโว้ย
ช่วยเลยเหรอ
แม่ผู้ใหญ่ก็ซาวคงมาไล่เลยแหล้ว
เหรอ ต้องจอดนอนนะถ้าง่วงแล้วก็จอดนอนเนาะ
วันนั้น ต่อไปนะอย่าฝืนถ้าใครง่วงถ้าแก้ง่วง
อย่าฝืน ง่วง
จอดนอนเลย
อันนี้แค่พอบรรเทาถ้าง่วงจริงๆก็จอดนอนเลยจะปลอดภัยที่สุด
ง่วงแล้ว ง่วงแล้วอย่าฝืน
ค่ะ
ให้จอด
ค่ะ
อันนี้มันพริกนี่แค่บรรเทาถ้าเราง่วงจริงๆหนักโอ๊ยไปไม่ไหวแล้วเราจะจอดนอนเด้อ
ผมก็จะใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงครับ
อ้าวหยังมาเนาะค่ะ
เอาตำรวจมาทำไม
มีลังหยังมาค่ะ
ตำรวจ
มันมี ของนะครับของขนม
โอ้
เป็นเค้กจากคุณมุก อันดา
มุกดา
คุณอันดา
ส่งมาให้แจกเด็กๆคนละ2 ก้อน
ให้เด็กเหรอ
เอ
แบบผมนี่ก็ไม่ได้แล้วผมไม่ใช่เด็ก
อมันเหลือค่อยกินผู้ใหญ่
โอ
อ๋อ้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวจะประกาศ
ย
เอา
เลย
โอ
ประกาศเดี๋ยวนี้ละ
เนาะค่ะ
้
แล้ว
แจกทางเสียงตาม
มาเลย
ถ่ายด้วย
สาย
อ๋อได้ค่ะ
แล้วตกลงเสียงตามสายใช้ได้หรือยังล่ะ
เดี๋ยวลองดูอีก
คนละ2 ก้อนเด้อ
จ้าเด็กอันเด็กจำปาบอกเลยนะเลย
ไหน
เด็กยังกะยาอายุไม่เกินม.3 นะม.3 นะอันนี้
อ๋อได้ค่ะได้
ตำรว จเจ้าเอามาโชว์หน่อยว่า
เออยกเข้าไปในลายอยู่บ่
มันเป็นอะไร
วงกรค่ะว่าได้เท่าไหร่กี่กล่อง
มันเป็นขนม
นับก่อนเด้อค่ะ
เอามอบให้ผู้ใหญ่เป็นพิธีหน่อย
แบบนี้
โอ้
เอามอบให้ผู้ใหญ่เป็นพิธีเอาจับไปทั้งชุดเลย
เป็นเค้ก เป็นเค้ก
จะให้เด็กๆกินว่างั้นคนละ2
จับ
ก้อน
จับเป็นพิธีหน่อยมอบ ตำรวจมามอบ ขนมให้ ผู้ใหญ่บ้านยามค่ำนะครับเพื่อจะแจกให้เด็กๆนะครับ
ค่ะก็จะประกาศเลยนะคะ
โอเคประกาศพรุ่งนี้เช้าเหรอ
จาก
เดี๋ยวนี้แล้วท่านว่าเดี๋ยว
เอาเดี๋ยวนี้ละ
ฮะ
นี้
เพราะว่ามันจะเสีย
มันจะไม่อันนั้นบ่ ฮะ
มันจะบูดบ่
มันจีบูด
อย่ามันบูด
ประกาศตอนนี้บ่เขาจะไม่ตกใจบ่
ไม่มีตก
ไม่ตก
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ไม่ตกตอนค่ำตอนนั้น
มันเป็นอย่างดอกพอดีละเขา
อ๋อ
ดีกว่าตอนเที่ยงมันจะตกใจ
มาเอา
เหรอ
ถ้าค่ำกับเช้าไปบอกเป็นหยังจ้ะ
แม่นอยู่บ่ซื้อนะ
คุณไอ้หยังล่ะ
เป็นพ่อคือมุกหนูมุก
อ่า
หนูมุกหนูมุก
อันดา
บอกเนี่ย
นะพ่อ
โอเค
เบิ่งก่อนเด้อจ้าว่าเป็นจังไดโอ้เค้กแบบนี้นะคะนี่หน้าตาเค้ก
คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ ประกาศ
อันนั้นก็ต่อคนบ่ทุงนั่นน่ะ
ฮะ
ให้เอาแบบนี้ได้นี่สองอันแบบนี้มันบ่จ้า
ผู้ละ2 อัน
สองชิ้นน้อยๆนี่นะไม่ใช่หิ้วต่อคนก็มันก็บ่พอกันแหละเนาะ
บักลา3 คนแล้วก็เด็กน้อยก็มาเอา
ค่ะค่ะค่ะ
โอ้
ให้เขาเพราะว่าเขามาจากไกลเขามาแต่ไกล
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีจ้า